สวัสดีครับอยู่กับผม TPR Channel นะครับ
อยู่กับผมเหมือนเดิมเตตัสเหมือนเดิมนะครับ
เอามันยังไม่เล่นเอาอีกแล้วพอเล่นเหมือนเดิม ตัวเดิม อยากตาย กระจอก ฮ่าฮ่า งั้นก็ตัดไปเจอกันในเกมเลยไปกันอาจจะตัดเร็วๆหน่อยนะ เจอกัน ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว อย่าแหลกเหมือนเดิมนะขอร้อง ขอเสียง โอ้แหลกแหลก
ตัวมากกว่าเดิมอีกฮะ
โอ้แหลก แหลกมากทุกคน
เรือ ลาลาสิ
แหลกมาก ตุด ตุด โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแหลกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ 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 my god อาจจะลำกากๆหน่อยเพราะมันแหลก ตอนอัดคลิปอะ งั้นก็ตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเลยไปกัน อ่ะตอนนี้แบบผมลืมกดโทษที ก็เลยตัดมาตอนนี้เลยตัดมาตอนแบบ
ตอนนี้นะครับก็เราได้อันติกันแล้วนะ
Please please โอ้แหลกทุกคนแหลกเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็มันเฟ้ย
มันแหลกจัง โอ้ยโอ้โอ้
ปุ้ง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  ปุ้ง
มันแหลกอะไรอย่างนี้วะ
ขอ
แหลกเกิน
โป๊ะ
แหลกเกิน
โอเคตัวนี้ขี้โกงมากเลย
โอ้โห โอ้โห ไม่ค่อยมีความสุขว่า no
ไม่มีอะไร
please please โอ้โห มันแหลกเกินไปว่ะคุณผู้ชม
ไม่มีอะไรเลย
มันแหลกเกินแต่ไปตอนที่ผมเกินไปก่อนโอ้ลืมกดอัดตีมังกรตายละเพิ่งลืม
จุ๊บ
จุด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  ลำกากเกิน ว่ามันแหลกกันทุกคน ตายนะตายตายนะตายตายเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้
ของแข็งจริงๆเจ้านี่ เฮ้ยมันขี้โกงนี่หว่า
Please please โอ้มันแหลกกว่าทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปนี่ มา เมื่อกี้เหมือนใคร เมื่อกี้เหมือนใครผมแดงๆกำลังทำอะไรอยู่ เอ๊ะ
กดทุก อย่านะ
ผมแดงๆไปละ
อย่านะ
พี่ตูนเรียกว่าอะไร
มาเลยเราจะสู้ไหมล่ะฮะ
พี่ตูนเรียกเท่าไหร่อ่ะ
จะสู้ไหมล่ะ
เก้าเลยเหรอ
Please please
พลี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 หรอหรอ
โอ้มันแหลกอะ
พลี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  พลี พลีพลี อะไรอ่ะ
เจ็ด
มากับสามตัวจะไปสู้ไหวได้ไงนะ เป็นไงพี่เอิญ ลม โดนลำเละ
มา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 
เละไหมล่ะ
มันแหลกมากคุณผู้ชม
เละแน่นอนเลย เพื่อนกระจอกมาก
โอ้โหไอ้มาคอสมึง
บอกเลยว่าตอนนี้ฉันก็เหมือนกัน
เล่นกับบอทมันเดิมมาแหละเพราะผมเล่นคนจริงแต่ผมกลัวแพ้ ไม่ โอ้ จิ้ม แข็ง จิ้มจิ้มตายเรียบร้อยกูเกิดใหม่
โอ้โห จริงๆ ตัวอะไรไม่มีการแตกต่างไม่ใช่เหรอ
เกือบตาย
แปลกๆนะ
เย้เย้
แปลกๆนะเลย
เย้ตาย
อีตายอีตาย
หวังว่าจะยังไม่เข้าไปนะไอ้หนู
วิ่งหนีไปเพื่อน วิ่งหนีไป
ไอ้หนูมันเข้าไปแล้ว
วิ่งหนีไป
ขอเลือดหน่อยละกัน ไอ้แมลงวัน โอ้ โอ้ no no no
หลุด
โอ้ ก็ตัดไปตัวที่ผมเกิดหรือไปกันทุกคนผมเกิดแล้วแต่มาตรงนี้ก็ลืมอ่านนะโคตรเก่ง
โอ้โหป้อมเลนบนของพี่ตูนกำลังโดนเละ เละเลยใช่ไหมนะ พี่ตูนไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องรู้หรอก
อยากรู้อ่ะ เข้ามานะเว้ย เข้ามา เข้ามานะเว้ย เข้ามาเลยให้พี่ตายนะ เจ้าน่ะ นี่พี่ตูน อะไรเนี่ย อะไรคนอื่นเขาเนี่ย มาแต่ไปตามที่ผมก่อนเลยละกัน อือหือ เออยังเละ แต่มันยังอือ
ปล่อยตัวนี้ มึงตีมัน บุกเข้าไป
เลิก
เขาเรียกว่าหิว หิวข้าวครับหิวข้าว no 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 ตัดจะเกินนะ โอเค รอดแล้วเว้ย
แล้วกัน
มันก็ตัดไปตอนผมแบบตีบ้านมันแบบเกือบบึ้มเลยละกันไป ทุกคน ตอนนี้ผมดันมาถึงนี่ได้แล้ว เฮ้ยหนู
อือหือแต่มัน
ตาล
มาสามคนใครจะไปสู้ไหวฟ้า ตีแค่ไม่เข้าเลย
แทง จิ้ม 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 จิ้ม
แรง
จิ้ม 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 จิ้ม
ก็แน่นอน
จิ้มจิ้ม
ไม
โอ้ย่โอ้ยโอ้ย โอ้ no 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 no
กลัว จับคุกตา นี่
โอ้ยโอ้ยตึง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 
ฉันมีอะไรด้วย
โอ้นะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่มาเล่น ROV หนุกๆใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกัน บ๊ายบาย